โอ้ของโตเลย โอ้
ใหญ่ปะ
อ๋อแต่ นี
ว้าวนึก่ว่าสิบ่ลูกสาวว่าได้กินปลา
นี่ ว่าสิบ่ถือเลยพี่น้องว่าสิเก็บเก็บเบ็ดกู้
ถอดใจเลยนะกินนี่ฮะ
กลับไปเนาะแล้วก็กำลังเก็บเบ็ดพี่น้อง พูดตัวนั้นกัน
รุดไปดิพอแห้งอยู่แล้ว
นี่พี่น้องมันมาแล้วสองตัว
ปลาตัว ปลาในน้องเขาเบิดใหญ่ทำเลยเนาะพี่น้อง
อันนี้ปลาในหนองเนาะปลาปลาเก่าพี่น้องปลาปีกายนี่ ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้ก็อ้อมให้มาหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็สิไปหา ใส่เบ็ดปลาพี่น้องใส่เบ็ดปลานิลเนาะบรรยากาศยามแลงพี่น้อง น้ำก็หลายหลายตามหนองบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเพราะว่าปลาก็ บ่ฮู้ว่ายังหลายยังน้อยเนาะลองใส่เบิ่งปลาเก่าพี่น้องเผื่อว่ามันกินเบ็ดเนาะเบ็ดก็ บ่ฮู้ว่าสิติดหรือบ่พี่น้องเอ้ยเป็นเบ็ดเก่าเนาะมักเบ็ดก็ขึ้นสนิมเบิดแหละปลาพี่น้องลองเบิ่งไปเบิ่งไปชมกันว่าสิได้ ปลาจักโตเนาะว่าสิมาหรือบ่มื้อนี้ เออ ซัพพอร์ตมันเป็นมือกล้องให้เนาะ ปลานิล อีกเดือนพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย อยากได้ปลานิลน้อยเนาะบ่ได้กินปลาในหนองหลายเดือนนะ อยากได้ปลานิลไปปิ้งให้ลูกสาวกินเนี่ยพี่น้อง ถ้าได้หลายกับผู้ใหญ่นำเลยแต่ว่าทำได้บ่หลายก็ยังขี้ไล่ก็สองสามโตยังขายเนาะ พอเพิ่นใส่วานนี่ได้สองสามโตวานนี่บ่รู้ซื่น
มามามา ลองฟังเสียง โอ้
โอ้ยฉันก็เบ็ดเกาะตัวเอง
ขึ้น
น้ำเต็มลุยๆบัดปลาผัดบ่ค่อยลาย
กอดเสือก่อน
ถอดไว้แล้ว
เบ็ดหัวจากหลัง ถึงเมื่อได้ว่างๆมาหาเราเบ็ดไว้พี่น้อง เราเบ็ดไว้รอ เตรียมไว้ใส่เบ็ดกบ อยู่แถวบ้านบ่อจอนเนาะ กบอยู่แถวหน้ากันหลายหลายพี่น้องปีนี้ เราเบ็ดเตรียมไว้ก่อน กัดที่ละที่ละ ตอนละ
ตอดแล้ว เด็กถึกแล้วบ่เคยหรือตอดแล้วล่ะ
ตอนละตอนสิ เป็นปลาน้อยนะ ปีนี้จะปล่อยปลายังไงปีนี้ ปลานิลไม่ได้ปล่อยเนาะ
บ่แล้วว่าปลานิลบ่บ่ได้ปล่อยปลานิล
ปลายังสอดปลาน้อย
จะเอาปลาน้อยปล่อยใหม่จ้ะ โตสัมบ่ปมือเนี่ยมาส่งจ้ะ ฮอดแล้วเดือนหนึ่งเนาะปล่อยปลาเนาะ
ได้แล้ว
ป้าบ่ได้เอากระทังมันนะ เรียกว่าใส่ยายไปทางไหนวะ
ข้างๆ ตอนแล้วตัวนะ ปลาน้อยตอน มื่อนี้ฮะก็เห็นแดดพี่น้องเลย สองมื้อนี่เนาะฝนมาได้ตก
หืมมันยังน่ะปลาใหญ่บ่น่ะ
อ๋อ เอาเด้ ตอนเริ่มดึง
เฮ้ยเฮ้ยตัวตัว โอ้ยปลาเน็ตๆมันไปเบิ่งปลาตายังหัว ไม่รุดหรือบ่ยังอยู่ปลาไปเบิ่งตัวใหญ่สับได้เลย เขาว่าบ่แม่นปลาปล่อยปีนี้ปลา หาน หรือยังไปเร็วๆมันสิรุด ว่าคอยอยากเบิ่งว่าโตมันสับได้ ลูกปลาอันนี้ปลา ลูกมันรัวปลาปล่อยใหม่กับบ่ฮู้
มาเลย
มื่นบ่จักให้เกิบลงมา หานดิ้นไปดิ้นมาลุดไปแล้วหรือยังบ่วะ โอ้ย มันตอดซื่อๆมันลุดแล้วมันดิ้นไปดิ้นมาลุดเลยปลา ปลาตัวเน็ตๆหนึ่งดอก ฮะ ที่แต่บออันจุ่มลงมาก็มาตอดโลด โอ้พี่น้องบ่ นี่จะตอดละล่ะเนาะ
แล้วนี่ไม่แต่หิน
เฮ็ดหน้าบ่ได้เท่า เป็นนูนหินแห่ทั่วเบิดเลยค่ะ แถมยังสันอีกพี่น้องหน้าสัน
หินแห่นี่มีแต่ ปั๊บไทยเฮ็ดสวนมัน
จะงามอยู่ที่เห็ดสวนมันก็เลย
แหมาแล้วสุดท้ายกับนี่แต่อันนี้ดีแต่นี่นะเขาเฮ็ดสวนมัน
เป็นหิน เห็ดสวนมันก็
ตามโคกตามหยังได้
ดินเขาเป็นดงป่ะจ๊ะมันจะงาม
ดินดงโคกคือกันนี่แหละ ตอนหน้าเขากับปลูกสองสามเจ้า นี่นี่นะหินแห่
งามบ่ งามบ่มันก็จะ
งามเลย
ดอกบัวยังเห็นเกิดเนาะ มากมันผัดเป็ดแหบกินเบิดอ่ะ ได้จากโตอยู่บ่เนาะ กินยากน้ำมันหลาย บ่ได้มันพี่น้อง ปลาน้อยปล่อยไหมอะไรก็ซ้ำเด้อบ่ปบมือ กว่าบ่ มันตอดซื่อๆแล้วมันกินละ
ลูกมัน
มันมีแต่ตอดมีแต่ปลาปล่อยไหมพี่น้องเลย
ทำนิดน้อยไปหน่อยจะฟูกมือเนาะ
เออหรือปลานินน้อยบ่ปลานินน้อยบ่ได้ปล่อยปีนี้รุดไปแล้ว มันสลาดตอดซื่อๆทั้งหนักเฮือนนะ
ต่อสิเสือ ไปฟัง
ตัวสัมโปมือ
ยังเบ็ดอยู่หลัง
ไปฟังเลย
ขอบคุณนะ
หอยนองนี่ยังบ่มีเลย
ลูกพูดนะฮะพูดอยู่บ้าน ไม่เป็นสาย
ไม่ยัง
ดูโคตรหรือว่าหาพูดอยู่บ้านเขาอยากได้ลาย
โอ้ยอยู่นี่ก็ยังบ่มีเวลาขุดเลย
สบายใจพูดไปว่าเอาลูกให้เมื่อหนึ่งพยายามเช้ายามแรงกันนะ ใช่
เอ้ยอีนางน้อยฮะมันสิ อยู่ นางน้อยมันสิอยู่เนาะ ยามบ่ชง บ่จนเอามือขุดอยู่บ้านให้แม่เพิ่น
พยายามมีเรือฮะผักของขายแล้วเนี่ย
เอามิวกี้ให้ มิวกี้ยัดบ่อยู่น้ำซ้ำคอยว่า
เบ็ดอยู่สี่ห้าลังเนาะใจกันอีก
จะเอามาจากอันมัน
ป่านน้อยก็
มิวกี้เป็นตาได้กินปิ้งปลาอยู่บ่มื้อนี้ มีแต่ปลาน้อยตอด อือหือปลาแยงเด้ บ่อนปีกายนี่นี่แหละอันมันเป็นกอเป็นกอจุ่มกันฮะ
นี่เด้เนี่ย
ยังว่าอะไรนี่บ่ได้อึดนี่ค่ะขะแยง โอ้ยอยากกินตำมะขามน้อยเด้ อึดแต่มะขามปีนี้ นี่พี่น้อง ปีกายนี่มันเป็นกอเป็นกอนี่เด้มันมัน ในมันหล่น จิหล่อก็อยากคุด หน่อข่าก็อยาก ย้อนเอาเมื่อลวกก็บ่มีเวลาเนาะค่ำแล้วก็บ่จอนใส่เบ็ดยาแล้วก็พาลูกเมื่อแล้วพี่น้อง อีหยังก็
ไว้ครับปลาบ้อนพี่น้อง
ทางมันไกล
มีบ่ปลา
ก็มันนี่ปีนี้น้ำมันบกขักเนาะ น้ำมันบกขักเลยค่ะ ปลากับพ่อมันเอาขึ้น กินน้ำแหน่ขายน้ำแหน่ ขายกับบ่หลายดอกได้เงินบ่ฮอดพันบาทดอก แต่ก็มัน
เสียมกบน้อย
บ่หลาย อหย่างนะ
กบน้อย
กบน้อย
กระสัมปูมือ
ว่าได้กินพี่กายนี่หลาย ตอนเป็นหวก ตอนเป็นตัวน้อยก็หลาย
ปีนี้บริกินข้าวละหวกเนาะปีนี้บริกินข้าวแกงละหวกครบปีนี้
ปลาปล่อยใหม่ก็จักยังเรือสำได้ดอก
เบ็ดกระจักสิเกาะบอกเกาะเบ็ดกะ เป็นเป็นเบ็ดเก่าพี่น้องเป็นสนิมมาแล้ว เราเบ็ดใหม่ ติดแล้วพี่น้องติดแล้วปลาเบ็ดเฮาโอ้จะแม่นโตใหญ่เห็นป่ะ อ้าเตอใหญ่อีหลีนี่ พี่น้อง เออปลานิลจะแม่นโตใหญ่ <laughs> โอ้ <laughs> จะนี่เด้นี่ <laughs> จะมาบ่ถึกบ่ <laughs> ลูกมันพี่น้องเอ้ยโอ้ย ปล่อยไปไปก่อนพี่น้องเอ้ยลูกมัน หลังนี่ก็ตอดเลย มีแต่ลูกมันพี่น้องบ่เห็นตัวใหญ่เอ้า มีแต่ปลาน้อยเนาะมาตอด โอ้มันนี่สมันลมเท่ามันนี่ น้ำกระไรขนาดในพายเต็มพายเลย รอยามเบ็ดกับพี่น้อง หากยายเบ็ดแล้วเนาะ ได้ยักโตเด้มันนี่ มีแต่ปลาน้อยมาตอด ว้าวผู้หลังนะจนสิทธิ์ข้าง ปลาน้อยเนี่ยมาสิทธิ์มาตอดมันเลย มีแต่ปลาน้อยมาดึง ฮะฮะ ทางนี้กัน โอ้ยมีแต่ปลานิลน้อยพี่น้อง แล้วแล้วนี่ โอ้ย เป็ดกะ เป็ดก็มาแหบกินปลาในเป็ดพี่น้อง เกือบเพิ่นได้ฮะ เกือบจะกินต้มเป็ดพี่น้องเลยไม่ได้กินดอกต้มปลา โอ้ย เป็ดแหบ เห็นพี่น้อง ปลายังไง เกือบเพิ่นมา ปล่อยก่อน ใช่รอดบ่
เป็นตาชงอยู่บ่เด้ หากินยากเลยเนาะพี่น้อง คือข่อยเว้าหั่นละมีแต่ หน่อไม้ที่บ่ได้ซื้อนอกนั้นซื้อทุกอย่างเลยพี่น้องเลย
โอ้พี่น้องพี่ละพี่ละ โอ้ของโตเลย
ใหญ่ปะ
อ๋อแต่ นี
ว้าวนึก่ว่าสิบ่ลูกสาวบ่ได้กินปลา
นี่ ว่าสิบ่ถือเลยพี่น้องว่าสิเก็บเก็บเบ็ดกู้
ถอดใจเลยนะกินนี่ฮะ
ครับแต่เนาะนึกว่ากำลังเก็บเบ็ดพี่น้อง พูดเท่านั้นกัน
เอ้ยมันดิ้นลงนองเด้อ
นี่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 
โอ้โอ้มันจะไปแล้ว
โอ้
รุดไปดิพอแห้งอยู่แล้ว
นี่พี่น้องมันมาแล้วสองตัว
ปลาตะ ปลาในน้องเขาเบิดใหญ่ทำเลยเนาะพี่น้อง
อันนี้ปลาในหนองเนาะปลาปลาเก่าพี่น้องปลาปีกายนี่
ปลาใหม่มีแต่ลูกมันปลา
ปีกายปีเชิดเนี่ย คิดว่ามิวกี้สิบ่ได้หยังกินเลยพี่น้อง
ให้ลูกสาวกิน
สองตัวเนาะพอได้ปิ้งพี่น้องนี่
ไป
ไป ทางนั้นพี่น้องมัน กระทังก็พอได้เอามาใส่เนาะ คิดว่าสิบ่ได้พี่น้อง
เพราะว่า มันเฮิงเลยก็เลย สิกู้เบ็ดเมื่อเลยเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วเพราะว่า ทางเขาก็ไกลพอสมควร ลูกสาวมานำกะ เกือบเมื่อฮอดก็ยังค่ำเติบเลยนะ เมื่อเว้นนี่ก็ จะกินเพียงมือกี้พอใหญ่ป้อน ปิ้งไว้เพิ่นกินตอนเช้านํ ตอนแรกนี่ก็มีอันเนื้อไก่ฉีกไว้เนาะเนื้อไก่ปิ้งไก่ ก็ป้อนไก่นั่นแหละเพิ่น
ถือไปพูดก่อนไม่ใช่กระถาง ไปกู้เบ็ดก่อน
ข่อยบ่ได้เคยปลด
ระวังมันหักแล้วนี่จับนะนี่
ข่อยบ่ได้เคยปลดเด่นค่ะ
นี่ จับไป
ผู้หญิงว่าคนใส่เวทใส่เวทเป็นข่อยจ้างก็พี่น้องบ่เป็นได้ เพิ่นไปกู้เบ็ดไป ไปก่อนพี่น้องเลย ปลาถึกให้คอยปลดนี่คอยบ่กล้าปลดเวลามันดิ้นแล้วพยายามมัน ก็ถึกดิ บ่ แม่นบ่ พยายามมันเกาะมือคอย เออเอาเอา หาตัวใหญ่บ่มีดอกเอารถ
สามตัวเลยเด้ฮะมานมาน อ่ะครับผม
ก็ได้ให้เด็กน้อยกินเนาะ
เมื่อปลด
ยุกี้กับพลอยใส่
ตัวนี้ร่อนปลาน้อยตัวนี้ ปลาน้อยตอด
ปกติข่อยก็ซื้อแต่ปลานิ่นใหญ่มาแล้วเอาเนื้อให้เพิ่น ปลานิ่นตัวหนึ่งก็แล่เนื้อได้น้อยหนึ่งแล้วก็
ถ้าใจเย็นกันนะจะได้อยู่พี่น้อง
ย่างให้เพิ่นกินช่องเถื่อก็เบิดแล้วพี่น้อง
เพราะว่ามันค่ำกว่าเนาะ
มันค่ำเขาบ่มีเวลาเด้ยากลูกเลย
บ่มีเวลานั่งท่านั่งรอเนาะ
หาวิชังกับเล่นพี่น้อง ว่าสิเก็บพืชเก็บผักเก็บหน่อข่าก็ยังบ่ได้เก็บมื้อนี้ ไป
ค่ำไว้งาน
บ่ไหวเลยเฮามาฮอดก็สิบโมงสิบเอ็ดโมง เฮามาฮอดนาก็สิบเอ็ดโมงเลย
ก็มันยังบ่ทันเห็ดหยังก็ค่ำละ
เฮา ลูกลิ้นก็คือแล้วก็หิวนอนแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นสายเลยพี่น้องแต่พัดนี้ลูกมาซักผ้า ผ้าลายฝนตกลิ้นบ่ได้ซักลายมือ วันนี้มาซักก็เลยเพื่อซักผ้าแล้วก็สายแล้วเนาะ มันก็เลยเบิดเวลาไปอย่างไกล แวะตลาดแนวเช้านี่ค่ะ
ตอนนี้ที่ดินก็กว้างเนาะเสียดาย คำได้มาปลูกเพื่อนอยู่นี่ก็ บ่สะดวกใน ทางเนาะ
ทางไกล
ทางมันไกลมันหยัง
แหละแม่มัน
ก็เทื่อย่ำโพตอนนี้แล้วลำบากพี่น้องเที่ยว
ตะวินให้ปลูกอยู่แคมทางอยู่นะนี่แคมทางแดงค่ะเนี่ย
ที่ดินอยู่นี่นอนไห้นอนหน้าเนาะปลูกเพื่อนอยู่นี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สบาย
แต่ว่า คอยขึ้นงอทางมันไกลเนาะสิไปรักษาก็ไกลไกลสิไปชิโน่แห่งไกลค่ะก็เลยบ่ไปอยู่บ้านเฮายังว่ามันบ่ไกลปานใด ทางมันก็บ่ได้ลำบากแฮงซำนี้ เบิ่ง เออปล่อยปล่อย
เอาบ่
เอา
เอาพ่อ
ฮะ
เอาพ่อเนาะ
เออ ปล่อย อ่ะปีนี้บ่ได้ปล่อยปลานิลพี่น้อง ปลานิลอันนี้
เออเบ็ดจนหอก
มันบ่ใหญ่น้องปล่อย
บ่ได้เป็นนี่ฮะเราเบ็ดใหม่
เอาวะ เต้นลงน้ำซะนะ น้องก็เจ้าปันเฮาแผ่นแป้นผู้ได้ปลา น้องเฮาปลามันค่อยใหญ่มันบ่มีอันจะกินบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้อง ถ้าน้องอีกแบบหนึ่งนะมีแบบ มีเท้ามีหยังลายๆหรือว่ามีแบบ มีหญ้ามีผักหลายๆผักใหญ่แต่ปลาอันนี้ ยันมันบ่ค่อยมีแนวกิน บ่ได้เกลือมันเด้
นี่มัน
ปลาอย่าว่าแต่ปลานิลปลานิลเท่ายังว่าแนวมันบ่ค่อยใหญ่
อันนี้มันแปลนโพดเนาะมันบ่มี
เออมันแปลนเกินไปนี่พี่น้อง ถ้าน้องอีกแบบหนึ่งเนาะน้องแบบว่า มีหยังลายๆค่ะ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆได้ปล่อยปีหนึ่งสองปีกับบักใหญ่หนึ่งอันนี้ปลายังอย่างอื่นกับบ่ใหญ่
แปลนบ่มี
อืม
ขี้ตมก็บ่มี
อืม มันมันเป็นน้องสระแบบแป้นเกินไปเลย
เป็นดินทรายดินอย่างมันพอ
ดินทรายมันบ่มีอันนี้ปลามันเลยบ่ใหญ่
เป็นดินตมสิใหญ่
เออถ้าแบบว่าดินตมมีขี้เถ้าขี้หยังเออ มีหญ้ามีขี้เถ้ามีหยังสารพัดนะคือ ยูกี้ให้เลยเด้อเออ แม่เพิ่นก็อยากเกลือไก่เนาะพี่น้องทำ
ปลาเขาจะ สามตัวพี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปัจจุบันกสิขอจบคลิปเอาไว้สักนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกดสั่นกระดิ่งให้ปัจจุบันเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง